เฮ็ดจังไดเฮ็ดจังไดเฮ็ดขั้นตอนให้คุณผู้ชมดู
เราก็ต้องตักมาจากซี่ แล้วก็ปวดอันนี้ขึ้นนี่ไอ้ซี่ ลืดขึ้นพอถึงที่โลก
สิเป็นลมย้อนอะ ย่อเลย
สบายดีสบายดีกันตอนเช้าๆเด้อยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องน้องแฟนบอมยูเนาะ คือวันนี้แม่และก็เออจาพากัน เอาไล่งัวเอาไปเข้าขังเหมือนเดิมเนาะเพราะว่าเมื่อวานเราไล่ออกมาแล้ว ตัวใกล้กินเห็บมันกำลังสิหมดแล้วเนาะแต่ว่าเพราะว่ามันยากในการเอาน้ำให้กินก็เลยว่าไปปะอยู่ขังเนาะเพราะว่าขังท่านมีน้ำ และตอนนี้ เราจะพาทุกคนมาบึ้งขี้ทรายของเราห่อนเมื่อคืนนี้เนาะครึ่งครึ่งหรือห่อนนี่แหละครึ่งเมื่อคืนนี้เนาะแล้วก็ได้หลายเติบเดี๋ยวพามาบึ้งเนาะ ตอนนี้เราก็สิทอกน้ำออกแต่ว่าหาทอกได้แล้วเนาะ เอามาทอกมื้อเช้านี่จะสิกิ้ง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 มาแล้วสิคือตักออกเอา
แม่สนิทน้ำ
โอ้ เป็นตะคากินละ
นี่คือ ปิ้งนะ
แห่งบินโลกโคตรมันนั่นก็บอมโลกปีกมันนะ เจ็บมือหมดเลย หยาบหยาบ เป็นตะปิ้งกับบ่แซบละมันหยาบละ
อบเอา
โอ้ยอบกับบ่แซบให้มันเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์วะติ
เปื่อย
เอ็ดเด็กกับบ่แซบสิฆ่ามันแต่ว่าเอ็ดเด็กกับบ่แซบ นี่เฮาก็สิตักออกคือสลิดน้ำแล้วเฮาก็สิมา ผสมปูนใส่เนาะบัดนี้เนาะ อ่าเพิ่นว่าสิเครื่องอีก สิเครื่องอีกถังหนึงเพราะว่าบ่พอเนาะฝาห้องน้ำเฮาสิไปปึ้งเนาะทุกคนประมาณแบบใดฝาห้องน้ำนี่คือฝาห้องน้ำเนาะทุกคนอันนี้เฮาก็สิมาโบกฝาห้องน้ำอันนี้เลยเนาะ คือห้องน้ำอันนี้ก็เป็นเสาไม้เนาะยังบ่ได้เป็นเสาซีมังแต่ว่าเฮาสิโบกเนาะคือมันงามนี่ แล้วก็สิมุงหลังคาใส่อีกเพราะว่าเขามาถ่ายเนาะ โป่งจะเปียดอยู่ <laughs> หลังคาอันนี้บ่มีอันเดียวเลยได้ ยามสวยตอนสวยมานี่ก็ก้างคันทมคันทมผัดหักซำเนาะ ตากมา ก็สิประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราไปเครื่องทรายอีกก่อนแล้วก็สิมาเบิ่งว่าโบก เฮาสิโบกร้อนบ่หรือสิโบกเป็นจังไดสิรอดหรือบ่รอดเนาะต้องรอติดตามเนาะทุกคน อ้าคือมาได้ตัวใหญ่แท้ เออ
มื้อยามมื้อวานนี่
นู่นอันเด้ออันนี้
มื้อพุก
เออตัวบักใหญ่ นี่
นี่ถ้ามันมันเด้งแล้วนั่นนี่
<laughs> เกือบซ้ำมาแดงตัวนี้ <laughs> ว้าวบ้าบาติเพิ่นหางอยู่นี่เนาะทุกคนเอาไม้เพิ่นไปหางอยู่ข้างหลังนั่นนี่แหละเพิ่นเพิ่นไปหางเพิ่นก็ได้จอนฟอนจอนฟอนแล้วอ้า อ้า เออ โอ้มนหมด
รถข้าพอรถ
โดดข้าวพอรถคันเยอะมาไม่หันน่ะปอโทเว้าบ่ได้ก็ฮะ เพิ่นห่างอยู่หึงนี่แหละเนาะห่างหึงหลังเหือนน้องแฝดนี่แหละได้จนฟอนได้หนูทุกมื้อทุกมื้อเลยเนาะ ฮะให้เพิ่นก็เอาไปกินแล้วเนาะบางมื้อเพิ่นก็คือเฮาบางมื้อเฮาก็อ่า ได้บางมื้อก็เพิ่นเอาเนาะทุกคนเพิ่นห่างแล้วเพิ่นก็แบ่งกันคันได้หลายแล้วเพิ่นก็แบ่งเฮาตัวหนึง นี่มันตึบแหงเนาะหลังเฮือนเฮานะมันตึบแฮตึบว่า ตัวหนูกับตัวจนฟอนมาบักหลาย
นี่เนาะทุกคนน้องอยู่กับวีเข้าไปที่เซ็ตเรียบร้อยแล้วเนาะเราก็ลืมเบิ่งเพิ่น <laughs> เพิ่นหากันส่วนนี่พี่สาวก็มาส่วนนะคะ
ไปแซ่
ส่วนพ่อกะ <laughs> เอาตั้งยางมานั่งวะเนี่ยตั้งยาง
ตั้งยางมาให้เศร้า เออให้เศร้า
ส่วนพ่อก็ไปเข้าห้องน้ำมาเนาะได้ใส่สามขาเนาะตอนนี้ <laughs> ปกติทันเพิ่น
อันนี้อามตั้งมามาให้เศร้าด้วยดิ
เพิ่นหัน ใส่บ่ได้เนาะพอตอนนั้นหันเพราะมันตอดแหงตอนนี้ก็เลยแบบมันแห้วหลายแล้วเนาะขาเพิ่นเฮาฮู้สาเหตุของขาเพิ่นก็คือแบบขาอักเสบเนาะนี่มันจะเน่าเลยเนาะ
ย่อก็ได้ละแต่ว่ามัน
คุณ
ยังนอกออกไล่เลยมัน
โอ้ของกูก็เพิ่นบ่มีน้องจะน้อยก็บ่เจ็บก็
อัปเดตนะไอ้เนี่ยอัปเดตเขาอยู่นี่ก็
กูก็ ผมดิ้นทุกคืนไปช่องรอบคนเด้อ
ขึ้นไปที่กับตี มันจะต่อ
สิจ้อยบัดนี้แหละเนาะ
พี่น่าจะกินลงมา
นี่ได้มาเอ๊ะถ้าเทศนะเบิ่งมันนึงก่อนเป็นยังไง
เนี่ย
อายมันเปลี่ยนนี่ไฟแห้งก้นง่าย
ส่วนไอ้จันก็หายน้ำเนาะพ่อนาก็เพิ่นก็ได้เอารถใหญ่ของเพิ่นฮะเนาะนี่นี่รถใหญ่ของเพิ่นนี่มาแก้น้ำให้เนาะเพิ่นมาแก้น้ำให้ตลอด
แล้วเริ่มไฟไฟมัน
เมื่อเกอแฟน
เริ่มส่วนละ
รวมสองข้างบอก คุณกู
เบิ่งเอาเด้อเอ้ยจ้าเด้อ
อ๋อคิดว่ามีแต่ส่วนคืนเนาะปีนเอาอีก
ตัวนั่งเข้ากัน
ส่วนให้มันผสมประสานกัน เดี๋ยวสิมาเจอกันตอนอ่าผสมแล้วเนาะแล้วเราก็สิเริ่มโบกเลยเนาะ <laughs>
อันเดอเทพื้นว่าหรือโบก
แม่ยังอยู่
มาบึ้งเอ้ย
มาเบิ่ง
อืม หาบึ้งกันก็
วายเนี่ยว่าจะโบกบ่ได้มาเบิ่งไหนให้บ่มาเบิ่งไหน
อืมบึ้งกันก็
บ่แล้วบ่ได้แล้วบ่ให้เบิ่ง
อ้าว
ต้องได้โบก
บ่ได้แล้วต้องบึ้งกันแหละโอ้
ได้แล้ว
โบกไปมีเลยทุกคน อันนี้คือสร้างเพิ่นมาโบกให้ก่อนเนาะ โบกไปโบกมาจนแล้วเนาะบัดนั้น <laughs> ขั้นตอนนี้เราสิมาโบกเลยเนาะโดยการที่เทลงพื้นแบบนี้ มาโบกขึ้นก้อนนี่ อืม ปลาที่ทุกทุกคน เราก็สิโบกได้บ่ โธ่ ชัดเจนแจ๋ว มันบ่แล้ววะเอาไหม
โอ้ยแล้วนั่นเรื่องแล้ว
บนน้อยละลายเติบละ
บิ๊กบิ๊กบิ๊กอยู่อยู่อยู่
อ่า ฟังก็บ่ได้เนาะยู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 คือตัวงัวนี่
โอ้จะได้เลี้ยงเบียร์ใหม่แล้วมื้ออื่นมื้อวันเสาร์เด้อเด้อ เลี้ยงกันมาบอกกันได้
อ้าวยานนะวัดดี
ค่ะมีค่ะอานะมีข้อแข่งวันนำได้มื้อเสาร์
อ้าวยานะยานะแม่อ้าวสิบ่ได้โบกเหือนนี่นะ เอาให้เพิ่นโบกไปก่อนเนาะทุกคนแล้วเฮาสิมาโบกเฮาสิมาเฮียนโบกก่อนเนาะบัดนั้น ให้เพิ่นโบกไปก่อนเดี๋ยวมาเบิ่งว่าน้องดูสิโบกเป็นบ่เฮียนโบกเนาะ โอ้บัดนี้เนาะทุกคนฮ้อนให้ฮ้อนมา เฮาสิมาลงมืออีกหอบนึงเนาะเมื่อกี้ที่เฮาขึ้นไปกินข้าวแล้วเฮาสิลงมือมาอีกหอบนึงหอบนี้ก็สิได้จักอันแล้วก็อาจารย์ได้จักฟ้าแล้วก็ลืมละ
ชอบแล้วฟองฟ้าแล้ว
เรียนสองฟ้าแล้วเริ่มก่ออีกฟ้าที่สามแล้วก็อีกฟ้านึงยังบ่ทันแล้วเนาะไปเดี๋ยวน้องยูก็สิไปโบกเบิ่งเราทุกคนว่าสิรอดบ่เนาะตอนนี้ก็ อ่าตอนนี้แม่นกำลังตีทราย ตีปูน <laughs> ตีทรายซะว่าไปเดี๋ยวเราไปเบิ่งพร้อมกันเลย ไปเลย โทให้เบากว่านี้อีกเทื่อ บอกเลยวะ
เออ
เออ
เอาขึ้นว่าฟ้าว่าฟ้า
รู้สึกว่าเข้าห้องน้ำนี่รู้สึกจริงเลยนี่แหละแปลกหูแปลกตา
เอาอันนั้นเขา
เอาเดี๋ยวเขา
เอามาจับเอเซนในเบิ้ง
เดี๋ยวเอจังเด้อ ไป
นี่เอาอันนี้
อันเด้อ
เอาอันนี้นี่ ขึ้น
เอาขึ้นแล้วแม่ เอื้อ เอื้อเอื้อไม่ไปอ่ะเอื้อเอื้อ เอื้อเอื้อ นึกว่าไป อืมเอาเอาเอา โอ้รอดอยู่
เดี๋ยวเลย
เครียดเลยบ่มาเครียดเลย <laughs> หมดละตี
บ่ได้
ยัง
มาแล้ว
ยังวะไป เอ้ยเอ้ยเอ้ยเขาได้ นี่อู้รู้สึกแบบ จังเดือวะไม่มันโล่งๆจังเดือนี้แหละ ให้อาจารย์เพิ่น เพิ่นเอิ้นโบกก่อนเนาะให้อาจารย์โบกก่อนเลื่อนหน่อยหนึงเฮาจึงมาโบกแล้วคันบ่ไปคันบ่ได้เฮาก็บ่แล้วประมาณนี้หั่นนะ
ถูกต้อง
ตอนนี้กันน้องอยู่เนาะ ส่วนปูนค่ะ ฮ้อนให้ฮ้อนว่าเนาะ
เนาะก็มีลมเลยมือนี้นะ
มีลมเลย
สิสรุปละ
จะเป็นลมย้อนละ
คันเป็นสร้างจื้อเอาไว้คันเป็นสร้างเขาก็ตายเลย
เนาะโอ้มีแหง ว้ายพัดลมพัด
มีแหงมีแหงต้น
<laughs> มีแหงมีแหงลัง
พัดลมพัดที่สุดตายเลยพัดลมค่อยๆนี่
หน้านี่คือสีไม้เลยแหละออกฮ้อน
ไปพอ
ไปเดี๋ยวเขาสี ยอกอันนี้ไปซื้อกันเนาะเพราะว่าเขาตักเต็มเลยเดี๋ยวส่งน้องเอ้ยเขาจะสุกรอซื้อกัน โอเคย่างไปเดี๋ยวเอ้ยสิไปสุกขึ้นภูซอย
เฮาว่าสิปูนทาฝาฝาทาเฮา
อืมเอาจังได้ก็แล้ว
ไอซิตีเนาะ ไฮไฮไฮก็ว่าเฮาสิฆ่าคนมาอุ้ยจะเป็นคน โอ้ได้อยู่เด้อ เอา มาถึงฟ้าจากน้อย เว้นจะได้มาถึงฟ้าจากน้อย เพิ่มเพิ่มเกียร์อันเก่าของเพิ่นออกอีกซ้ำ เพิ่นเอ้ยจะรอดหรือจะพังเนาะครั้งแรกนะ
คือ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 แล้วคือแล้วเป็นสร้าง ใครจะได้เป็นสร้างแล้วบ้างเนี่ย
ไปละ เหียนก็ไม่เหียนได้สิออกไปเอ็ด
โอ้ย แม่นวะ
ออกเม็ดนี้แหละ
ก็สร้าง
เป็นสร้างได้เงินดี
อืมคันเขาสิเอาเขาได้
เอาเฮียนเฮ็ดบอกเฮ็ดเองเนาะเฮ็ดอยู่เฮือนเฮาก่อน เฮ็ดอยู่เฮือนเฮาก่อน
เป็นคลื่นคลื่นคือคลื่นทะเลนี่ ตามให้ก็แค่ซ้อน
โอ้ลูกหมด
ต้องเฮ็ดอยู่เฮือนเฮาก่อน
โอ้ยเนาะ
เฮ็ดจังไดเฮ็ดจังไดเฮ็ดขั้นตอนให้คุณผู้ชมดู
เราก็ต้องตักมาจากซี่ แล้วก็ปวดอันนี้ขึ้นนี่ไอ้ซี่ ยืดขึ้นพอถึงที่โลดอืม อืม ยืดขึ้นมา มันก็สิมีเนียนหน่อยนึงเนาะแล้วก็ขันคู่หน่อยนึง
แล้วก็มาทาหน้านึงในเนี้ยน
อืม
โอ้สะ
มันก็สิแล้วอยู่แบบนี้ โอ้ได้อยู่เด้อได้อยู่เด้อ
คือว่าอยู่แตัวบอนเดียว
เออทำไม สิรอดหรือสิพังเบิ่งดู ฝ้ายหาผู้เดียวก็ได้นะ แค่แล้วบอก
แล้วนะ
อืม
มันมีผู้ใดญาติหรอก
แค่ก็
เฮ็ดเป็นเครื่องผูกข้างนั้นหลังข้างไว้แบบนี้
นั่งกันค่ะ
<laughs> เว้ากับฟังกับบ่ได้นั่งข้างๆ
เออ
นั่งขี่ข้างคกว่ามันรู้เด้ เฮ็ดคือนั่งขี่ข้างคก
เหลืออยู่แล้วเหลือก็ใส่ฝาเอาน้ำอีก แปลงดีๆเลย อ่าง
ถอนกี่อะไรนั่นจ้ะ
เหงื่อสะค่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
เราก็เป็น กำลังใจให้เด้อ
โอ้มันเอ็ดอะไรเนาะอืมมันจะว่าสินะ
เป็นละ เป็นละ
เป็นละข้างนะ อันกำลังสิพาสิส่ง
เป็นละ เป็นภาระ
มันเลย
เป็นภาระ
เป็นละเป็นภาระ
ฟังฟังกับบ่ได้เนาะ หมดกำลังใจหมด
เอาบอกไป
เอามันคือเจื้อนแบบนี้
มันทราบผักแควอ่ะแควซ้อนอันสามสิบสองเล่ม
เออเงินแล้วบ่
ปานแควซ้อนสามสิบสองเล่มไม่ได้
เห็นไหม
ขันพระธาตุมาจีเป็นผู้เดอเอ็ดอันนี้นะ
เห็นวันนี้ได้แล้วงามแล้ว
เฮาว่าสิเด้อ อืมเฮา
ไม่ต้องขัดกันแล้ว
ขันเพิ่นถามว่าบ่ คือมางานเนี่ยผู้เดอ เทปูนป้าเฮือนว่ามันถึงว่าอันนึงกัน อายุ อายุ
อันฟ้าเป็นแควซ้อนสามสิบสองเล่มเป็นคือเคลื่อนทะเล
อันฟ้าอันฟ้างามๆขนาด งามงามว่าเป็นตาจ้างมันไปเนาะเออ ไปไปไปเถื่อนเถอะเด้
ไอตัวเป็นคือคลื่นทะเลเห็นปะ
ฟังกับใจเนาะคืนนี้
เดี๋ยวเอาให้เบิ่งใกล้ๆนะ
อืม อืม
ย่อเลย
เอานักเสื้อห้ามนี่เลยแหละ
งามอ่ะ
เป็นรถเขาได้
คนคนซื้อให้อยู่
โอเคทุกคนเมื่อกี้นี้น้องยูพาทุกคนไปสีเข้าเนาะแต่ว่าบ่ได้เอาโทรศัพท์ไปไปถ่ายเนาะบรรยากาศน้ำสีเข้าเฮาไปสองเป่าพอดีมาแล้วก็บอกให้พี่จ๋าถ่ายให้เนาะได้บรรยากาศตอนมาแล้วเฮาก็สิพาทุกคนมาบึ้ง ห้องน้ำเนาะว่าเฮาโบกไปฮอดสิใดแล้วเมื่อกี้นี้น้องยูโบกละน้องยูก็ได้ไปสีเข้าช่วยเพิ่นมาบึ้งว่าโบกไปฮอดสิใดแล้วเนาะทุกคน อ้าวนี่คือน้องอยู่โบกเองค่ะทุกคนเห็นไหมคะสวยงามมากว้าวสวยจริงๆค่ะ <laughs> โบแม่เนาะอันนี้คือโบแม่น้องยูโบกเนาะไอจันโบกอันนี้เนาะคือเพิ่นโบกหมดทะเลแต่ว่าเหลือตัวอยู่ในเนาะแล้วเราก็ได้โบกไอตัวอยู่นอกพอมาเบิ่งตัวข้างในเนาะ เออเออประตูห้องน้ำเฮานี่ก็หรูหราอำมหึกอำมหักคนเสียงไข่ออกมาก็แอะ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  นี่ข้างในก็โห เข้ามาข้างในห้องน้ำก็จะประมาณนี้เนาะทุกคนนี่ เข้ามาแบบกะเลียนเลียนหน่อยนึงเนาะแต่ว่าทางถึงมันจะโล่งหน่อยนึงเนาะแบบปล่อยอากาศให้แบบเฮาเวลาเฮาถ่ายเนาะเฮาก็จะปล่อยอากาศขึ้นถึงหน้าประมาณนี้ นี่ฝาน้องยูโบกแต่ว่าโบกไปแล้วเนาะเพิ่นเพิ่นอ่าซุบน้ำเพิ่นเพิ่นซุบน้ำล่างเฮาโบกได้หน่อยนึงอ่าแล้วทุกคนจะซีเรียสทางถึงมันนะคะเวลาเราถ่ายเนาะเราก็ไม่อยากให้อึดอัดเราก็โล่งให้ขึ้นไปถึงมันเลยค่ะ <laughs> ไปเดี๋ยวเราสิไปส่วน ส่วนขี้ดินเนาะสิปรับหน้าเหือนขัวออกเนาะเพราะว่าขี้ดินอยู่เหือนขัวมันสูงโพดแล้วเราสิปรับหน้าขี้ดินขึ้นปรับหน้าขี้ดินลงเนาะปรับหน้าลงเพราะว่าขี้ดินโนนขึ้นนะแล้วเราสิเอาโต๊ะมาไว้นอกเดี๋ยวเราก็สิไปปรับขี้ดินช่วยเพิ่นเนาะทุกคนห้องน้ำก็เสร็จไปที่ห้อยเนาะประมาณนี้ห้องน้ำของเฮือนน้องอยู่เนาะถึงจะบ่หรูหราแต่เราก็มีห้องน้ำใช้แล้วเนาะบ่ได้เข้าไปป่าแล้วเด้อเดี๋ยวนี้เด้อ <laughs> บ่คือตากี้เด้อโอ้ยไม่บ่แม่นเด้อค่ะบ่แม่นเด้อค่ะว่าผิดเด้อค่ะ <laughs> ไปเดี๋ยวไปสวนที่ดินกันเลย โอเคทุกคนตอนนี้เราก็เอ็ดเวียกแล้วเนาะเฮ็ดเวียกอยู่ ในเฮือนจกขี้ดินออกแล้วไปที่ห้อยเนาะตอนนี้ก็คำปิกเลยสิไปนึ่งข้าวนึ่งน้ำก็เนาะ ก็เป็ดเกลือไก่ก่อนคำนะคือแบบนี่ทุกคน แบบนี้เลยเนาะบรรยากาศค่ำๆกับแบบมืดปิกเลยเนาะตอนนี้บรรยากาศอยู่เฮือนเราก็บ่เห็นหยังเลยซัวสิแล้วเนาะบ่แม่นเรื่องง่ายเราก็แล้วแล้วก็สิเอา อ่าโต๊ะมาไว้อยู่นี่เนาะเพราะว่าอยู่หน้าเฮือนของเฮาหันมันจะแดดคือแบบปกติเลยเนาะทุกคนดังที่ทุกคนได้เห็นแบบฟ้าแดดมาแล้วมันจะส่องมาหาเฮาเลยแล้วเฮาก็เลยว่าต้องได้เอาโต๊ะมาไว้อยู่อ่ะเออเอามาไว้อยู่พี่เนาะเพราะว่าอีกอย่างนึงกะ บ่อนนี้มันจะห่มกว่าอยู่หน้าเฮือน แล้วเราก็เลยว่าเอาโต๊ะมาไว้อยู่นอกเนาะเดี๋ยวเอาโต๊ะมาไว้เบิ่งแล้วเอาโต๊ะมาไว้ใส่แล้วสิรีวิวให้ทุกคนได้เบิ่งอีกครั้งเนาะสำหรับหลังคาห้องน้ำผู้คนอาจสิสงสัยเนาะบ่แม่นว่าน้องอยู่ว่าไว้ให้มันโล่งๆเนาะแท้เฮาบ่มีงบนั่นเองเนาะคือเฮาจะเอ็ดงบไปเทื่อละน้อยเนาะงบของเฮามันน้อยเฮาก็จะเอ็ดไปเทื่อละขั้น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 ตอนไปเนาะ กะกะประมาณนั้นเนาะทุกคนห้องน้ำเฮากะเฮือหน้ามีงบอีกต่อไปก็สิเอ็ดมุงหลังคาเนาะเฮือนี่กะสิเอ็ดโล่งๆไปก่อนเนาะเพื่ออ่ะอุ้ยไก่กะตีกันอยากอยากกินข้าวอยากเข้านอนละเพื่อสิให้แบบว่า เออถ้างบมาเฮาก็จึงสิต่อหลังคาขึ้นหั้นนะหนึ่งมาเนาะสองมาคือต้องมุงก่อนทุกคนตอนนี้ค่ะอยากน้อยนี่ฝนสิตกแล้วเฮาสิบ่ได้อยู่หั้นนะ <laughs> แล่นไปรี่อยู่ซิวันนั้นเนาะโอเคทุกคนคลิปนี้น้องอยู่กับจะลาทุกคนไปก่อนเด้อเนาะให้มืดเข้ามืดเข้าคลิปนี้จะลาทุกคนไปก่อนเนาะถ้าไผ่มักก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ครอบครัวน้องแฝดเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อคลิปนี้บ๊ายบาย